เมื่อวานพูดเรื่องสังโยชน์ นะ สังโยชน์ ในกาม นะ สังโยชน์ที่ได้การเกิด สังโยชน์ ที่ได้ภพ นะ โยมจะเห็นว่า สังโยชน์ที่ได้การเกิดสังโยชน์ที่ได้ภพเนี่ยเหมือนกับเป็น สับเซตของตัว ภวะโยคะ ภวะโยคะหรือภวะโยคะวิสังยุตโต การประกอบพร้อมในภพเนี่ยมันจะประกอบด้วยการสังโยชน์คือน้อมไปเนี่ย นะแล้วก็การสร้างภพละ นะ ดังนั้นตรงนี้ ละ สองตัวนี้ กับสังโยชน์ห้าสิ้น แล้วละสังโยชน์ชนิดที่มีการเกิดอีกละสังโยชน์ชนิดที่มีภพ อรหันต์ เห็นไหม ยังจำได้แสดงว่าปัญญาไม่เป็นแบบถั่วงานะยังอยู่ยังดำรงอยู่ ยังเป็นหม้อเต็มนะ ใส่ไว้แล้วรับได้นะ ถ้าถั่วงานี่ลืมหมด ลุกจากอาสนะนั่งไปเนี่ยลืม นะ เนี่ยเอามาใช้ได้ หลายเรื่องเลยเห็นไหม นั้นพระสูตรเมื่อวานกับสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญ นะ เป็นเรื่องของการประกอบพร้อม ด้วยความผูกพันในภพการประกอบพร้อมด้วยความผูกพันในกาม และเป็นเครื่องวัดอะไรเป็นเครื่องวัดอาคามี เป็นเครื่องวัดอนาคามีเป็นเครื่องวัดอรหันต์นะ ส่วนตัวสังโยชน์เนี่ยเป็นเครื่องวัดสกทาคามี เป็นเครื่องวัดผู้ไปสู่อกนิฏฐภพ เป็นเครื่องวัดของอันตราปรินิพพายี นะ แล้วก็เป็นเครื่องวัดอรหันต์ถ้าละได้ทั้งหมดเท่ากับผู้เจ้าเนี่ยให้กรอบที่ ชัดเจนไปแล้วนะ แล้วก็ ในพระสูตรอื่นจะเป็นการขยายผลแตกลูกออกไป นะ สกทาคามีก็ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำยังไม่ได้ ละสังโยชน์ที่เป็นเหตุให้อุบัติไม่ได้ นะ ละสังโยชน์เป็นเหตุให้เกิดภพไม่ได้ นะ ส่วนอกนิฏฐาเนี่ยละสังโยชน์ ห้าได้แล้วนะ แต่ยังละสังโยชน์เป็นตัวเกิดไม่ได้ นะ แล้วก็ละสังโยชน์เป็นตัวให้เกิดภพไม่ได้ ส่วนอันตราปรินิพพานเนี่ยผู้ปรินิพพานในระหว่างเนี่ย ละสังโยชน์ห้าได้ ละสังโยชน์ตัวให้เกิดได้ ละสังโยชน์ตัวให้เกิดภพยังไม่ได้ก็เลยต้องมีการ ลอยไปอีกนิดนึงแต่ยังไม่เกิดนะ ยังไม่แตะพื้น ผู้เจ้าก็ยังเรียกว่าภวะละภพละ แต่บวกคำว่าสังโยชน์ไปนิดนึง นะ อันนี้ก็ต้องไปเปรียบกับสะเก็ดไฟถูกต้องไหม สะเก็ดไฟของช่างตีเหล็กร้อนตีไปพั่วเนี่ยสะเก็ดไฟปลิวปุ๊บดับ ตีอีกครั้งหนึ่งพั่วสะเก็ดไฟปลิวปุ๊บ ลอยไปอากาศอยู่กลางอากาศดับ นานอีกนิดนึง แต่ยังไม่แตะพื้นใช่ไหม ยังไม่แตะภพ ก็เลยเรียกว่า สังโยชน์เป็นเหตุให้ภพเกิดยังละไม่ได้ก็เลยต้องนิดหนึ่งแล้วก็ปรินิพพานนิดหนึ่งแล้วปรินิพพาน โอ้โห นะละเอียดมากไหม สัตว์ที่เดินมรรคเนี่ยปรินิพพานได้แม้ขณะจิตแป๊บเดียวที่เปลี่ยนไปเนี่ยที่เรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยปุ๊บหลุดไปคิดเนี่ยแล้วเราไม่ทันเนี่ย ขณะเนี่ยจิตดวงหนึ่งกำลังดับจิตดวงใหม่กำลังเกิดแล้วก็ น้อมไปสู่ภพใหม่อารมณ์ใหม่เนี่ยจังหวะเนี้ยปรินิพพานได้ตั้งสองขยัก โอ้โห นะ นี่ความละเอียดความสุดยอดนะ แล้วเราก็เห็นว่าเป็นเหตุเป็นผลแล้วพระเจ้าเนี่ยพูดกันคนละบุคคลคนละสถานที่คือแสดงว่าพระเจ้าเห็นหมดรู้หมด การพูดพระองค์จึงไม่ต้องมาสับสนอะไรเลยพูดไปแบบ ธรรมดาง่ายๆเลยนะแล้วครั้งเดียว ไม่สับสน ความซับซ้อนขนาดนี้เราแผนกรู้ตามยังแทบตาย ยังงงยังจำไม่ได้ยังต้องมานั่งใคร่ครวญกันไปกันมานะใช่ไหม เนี่ย นะ เราก็จะเริ่มมีศรัทธาแล้วโอ้โหคนบัญญัติที่ไม่ธรรมดา พระสารีบุตรถึงฟังพระเจ้ามาตลอดบอก ไม่มีใครละ <laughs> ในโลกนี้ที่เก่งกว่าพระเจ้าในเรื่องการบัญญัตินะ พระเจ้าเก่งที่สุด และเราจะเริ่มเห็นว่าสาวกเนี่ยบัญญัติอะไรไม่ได้หรอกไม่มีทางเลย ความรอบรู้ในธรรมแบบเนี้ยการพูดมันจะหลวมมันจะหลุดนะ เราก็จะเห็นเรื่องของ การประกอบพร้อมใน ภพนะ ซึ่งพระเจ้าก็จะใช้คำหนึ่งก็คือ กามโยคะภวโยคะทิฏฐิโยคะอวิชชาโยคะนี่คือโยคะสี่ นะ แล้วก็ เวลาละก็นะ ถ้าพลากได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นกามโยคะ วิสังยุตโตนะ แล้วก็ภวโยคะวิสังยุตโต นะ นั้นถ้า ละสองอันนี้ได้ อรหันต์เลย นะ ไม่ต้องพูดเรื่องของทิฏฐิโยคะหรืออวิชชาโยคะ มาอัตโนมัติ นะเหมือนวิภวตัณหาผู้เจ้าไม่พูดเลยเห็นไหม